โย่สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปเปิดกล่องอีกเช่นเคยนะครับนะก็ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับนะก็ จัดไปอีกครับอีก25กล่องนะครับนะสำหรับไอ้กล่องหัวควยเชี่ยนี่นะอันนี้ก็คือแบบ ตามคำเรียกร้องนะครับเห็นเพื่อนๆบอกว่าอยากจะดูอีกนะครับก็จัดให้ครับผมนะโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะครับก็เหมือนเดิมครับเอากล่องเข้าตัวนะครับแล้วก็ ลงไปเจอกันใน safe zone แล้วกันนะครับรอบนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันจะเปิดได้ ไอเชี่ยนี่หรือเปล่านะครับไอสองตัวเชี่ยนี่ <laughs> นะครับนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โยโย่ไปเปิดกันต่อเลยครับผมนะ จัดไปนะครับกล่องแรกนะครับรอบนี้ก็25กล่องเลยนะครับนะก็ เกือบ 40,000 GC ได้นะครับนะโอ้โหแบบ เอาไปดูเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะละ ไอ้ไม้เขียวว่ากล่องแรกครับผม เฮ้ยดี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 กว่ารอบที่แล้วนะครับนะรอบที่แล้วแบบว่า ถ้าจำคลิปล่าสุดได้นะครับนะก็ แม่งแทบไม่ออกเลยนะไอ้ไม้เขียวนะครับนะโอเคครับกล่องที่2ไอ้นี่มาอีกแล้ว ผมไม่ค่อยชอบโมซินเลยว่ะ ฮันนี่ครับโหสุดยอด M4 ครับอันนี้ M4 เริ่มเกลือแล้ว เช็ดเค โอ้ เดี๋ยวคือแบบ ไม่อยากจะเร่งรีบเกินไปอ่ะคือแบบ กล่องมึงโอ้โหมันจะไม่ออกอะไรดีๆ เลยเหรอวะโอ้โห โอ้ย ขอมันต้องมีคาถาแล้วมันต้องมีสูตรครับ การที่จะเปิดได้ของดีๆนะครับนะมันต้องวิ่งวนรอบบ้าน เห็นไม่รู้ใครทำกันนะครับเราลองทำมั่ง1รอบ2รอบ3รอบโอเค เอ้ยสีทองไอ้สัตว์ ไปเลยรอบนี้4รอบไป มาว่ะเฮ้ยซิกทองนี้ได้อยู่ ไปว่ะ1รอบ ได้อยู่ได้อยู่2รอบ ต้องเล่นไสยศาสตร์แล้วไอ้เหี้ยเล่นแบบ ไอ้นี่ไม่ได้ ไป เฮ้ยไม่ได้ดิต้องอีกรอบนึง อีกรอบนึงครับผม อีกรอบนึงนี่เพื่อเผยเฮฟวี่ออกเลยจริง โอ้โหโมซินไอ้เหี้ย เอางี้ผมพิสูจน์ใหม่แล้วในการเปิดกล่องนะครับ จะค่อยๆ เข้าเข้าออกออกบ้าน ตัวรูปบวกนะครับนะ ปุ๊บ โอ้โหถอยหลังปุ๊บ โอ้โหเข้าหน้า ปุ๊บโอ้โห3อันรวดไอ้เหี้ยมันคือสูตรจริงๆ สูตรอะไรวะเนี่ยได้เฮฟ ไม่ได้ heavy AWM Neon 3อันเย็ดเค มึงแม่งแบบ โอ้โห Star Wars เกลือของแท้เลย E2 อุ้ย SP โคม ปีก เฮ้ย เริ่มดีแล้วเนี่ย ผมว่าแม่งเริ่มดีแล้ว ของดีมันเริ่มมาเลยครับ ของดีมันเริ่มมาเลยครับผม เฮ้ย มันก็ได้แล้วนะ มันเริ่มมาแล้วครับ ของดีๆมันเริ่มมามั่งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อีก9กล่องสุดท้ายนะครับนะ ว่าอะไรจะออก แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะออกกับปีก เฮ้ย แต่ก็ไม่แน่เว้ย ป้าบ ป้าบ พักก่อนเลยไหม พักหายใจก่อน กูพักหายใจก่อน ไอ้เหี้ย ปึ๊บ ได้ SP 2 อันแล้วว่ะ Heavy เฮ้ย ซิกโฮม แจ๋ว เฮ้ย SP เฮ้ย มันมารัวๆเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เริ่มมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยแล้วมันเปิดได้อย่างนี้ทุกชิ้นนะ ผมว่าแม่งคุ้ม 2กล่องสุดท้ายครับ มาดูกันครับผม โอ้ไม่ต้องเล่นคาถาว่ะ ไป โอ้โห กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายเว้ย เอาเว้ย ไป ไอ้เชี่ย ออกของโคตรเหี้ยเลย โอเคครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปเปิดกล่องแห่งความเกลือนะครับนะ ก็ไปกันแล้ว ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับนะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ